คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ไปลากพ่อลากแม่มานั่งดูด้วย รู้ไหมไอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Conwip Channel ก่อนที่จะดูคลิปกันด้วย ขอบคุณครับ
โอเคนะครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาใน YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Delta Force นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสัม อ่าจำลองสถานการณ์ส่งด่วนของ Conwip Expaess กันนะครับผมว่า เราจะส่งพัสดุลูกค้ายังไงนั่นเองนะครับผมก็ อันนี้ที่ปืนส่งพัสดุของเรานั่นเองนะครับผมเป็นพัสดุขนาดเล็กนะครับผมพวกเอกสารพวกของชิ้นเล็กชิ้นน้อย เราจะใช้ปืนนี้ในการส่งนะครับผมแล้วก็เป็นระยะ กลางกับ อ่าระยะกลางกับระยะใกล้นั่นเองนะครับผม เป็นชื่อรุ่นว่า เอ เค หนึ่งสอง นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ปืน ถัดมาเป็น เอ อาร์ เค สี่หนึ่งหก นั่นเองครับผมเป็นพัสดุส่งระยะกลางกับระยะใกล้พอๆกันนั่นเองนะครับผมอันนี้คือ พัสดุระยะใกล้ที่มี อ่า ขยับขึ้นมาหน่อยนั่นเองนะครับผมระยะก็ใกล้เลยประชิดตัวเลยส่งมอบถึงมือต่อลูกค้านั่นเองนะครับผม ไป let's go ดันในนี้ดันนี้ฟัดด้วย เป็นการส่งพัสดุโดยการไต่หรือไม่ก็มุดดินนะครับผมวันนี้ ส่งพัสดุแบบ ใต้พื้นดินอันเนี้ยเป็นตัวตุ่น ตุ่นของเรานั่นเองน้องตุ่น เราจะเป็นฝ่ายบุก โอเค เราจะไปรถถังเลย เป็นรถไรเดอร์ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับทุกคนคือเราจะไปกัน ผมจะใช้พัสดุและอย่างเครื่องส่งพัสดุขนาดกลางกับไกลก่อนนั่นเองนะครับผม เอาทำไมไม่ได้ไปอยู่บนรถไรเดอร์ เออ เอ้าเหี้ย แม่งเกินกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย หมอ หน่วยแพทย์ของเรา หมอประจำไรเดอร์ กูยังกระสุนกูยังไม่ได้ออกเลยสักนัดแม่งยิงกูร่วงแล้ว โอเค ไปได้เวลาเอา พัสดุลูกค้าไปแจก โอเค ส่งเสร็จไปหนึ่ง มินิเคล โหลหมอ หมอเฮล เฮลมิน แม่งหมอไม่อยู่ ทุกคนหมอไม่อยู่ จ้ะ ไป let's go เกือบเหมือนกัน เกือบไม่รอด โอเค เสร็จอีกหนึ่ง ส่งสำเร็จไปสองทุกคน สาม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจิ้มก่อน ขอจิ้มก่อน โอเค โอ้ยโอ้ย ลูกค้าทำไรไรเดอร์ฮัลโหล สาขา A แล้วน่าจะเดือดน่าดู เรากำลังยึดสาขา A เรียบร้อย โอเค เรายึดสาขา A เรียบร้อยแล้วทุกคน เราต้องไปสาขา B ต่อ ส่งลูกค้าจ้าสวัสดีครับลูกค้ามาเอาพัสดุไหมครับ โอ้ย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 จิ้มก่อน ผมเป็นไรเดอร์นี่ลำบากแค่ ลูกค้าพร้อมจะทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลย เราจะอ้อมขวาทุกคน เราจะอ้อมขวา ตรงนี้ไม่มีคน ไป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  ลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเชี่ย โอ้ยเฮ้ลูกค้า ลูกค้าใส่ตูดกู กูตายเลย ไปเลยพลรถถัง มาแล้ว เราจะทำการส่งพัสดุขนาดใหญ่ แป๊บนึงนะทุกคนหาจุดยิงก่อน อ๋อ ทับใครตายวะเนี่ย ขอโทษครับลูกค้าผมเหยียบลูกค้าไปแล้วทุกคน โดน complain แน่โดน complain แน่ ยิงอะไรครับเนี่ย ชุบเพื่อนก่อน เพื่อนเราโดนลูกค้าทำร้าย โอ้ยแม่งยิง เรายึดบีวันเรียบร้อยเลยเว้ยทุกคน เรียบร้อยแตกดิครับรถถังก็รถถังเธอ โอ้ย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 ลูกค้าครับ ทำลายเลยเด้อทำไมครับ ขอบคุณนะหมอ เดี๋ยวกระสุนพร้อมลุย อ๋อลูกค้ามาอยู่ข้างหลังกูได้ไง เก็บลูกค้าไปสองเอ้ยส่งพัสดุให้ลูกค้า ไอ้เหี้ยแม่งตะเบให้กูด้วยโคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลยทุกคนลูกค้าตะเบให้ ลูกค้าหัวคุย เอาไม่ได้ไม่ได้ห้ามด่าลูกค้าห้ามด่าลูกค้า ผมจะเปลี่ยนเป็นปืน เอ เค สิบสองแล้วทุกคน ไป let's go โอเคส่งพัสดุให้ลูกค้าเรียบร้อยมาดิครับ ส่งของให้ลูกค้า ลูกค้าครับ ลูกค้า ตอนนี้เราพยายามส่งของให้ลูกค้า ครับทุกคน พยายามให้สินค้าในคลัง จิ้มก่อนเลย โอเค เราต้องไปยึดสาขาเราคืนทุกคน ลูกค้าครับสวัสดีครับ ลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย อืมคือไปเหยียบบนหัวลูกค้าเลย ไป let's go เฮ้ย กูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเอาเอา ผมยังไม่เห็นอะไรเลย จิม ลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย มีมีตัวอยู่ใกล้กูด้วย ขอบคุณครับหมอ โอเค ลูกค้ามานอนอะไรอยู่ตรงนี้เอ่ย โอ้ย โอเค จิม ลูกค้าครับ อย่าทำร้ายไรเดอร์กันได้ไหม ไรเดอร์เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะครับ คุณลูกค้า โอ้ยลูกค้าทำร้ายไรเดอร์ โอ้ย ลูกค้าทำร้ายไรเดอร์ได้ไง โอ้ยลูกค้า ลูกค้าอ้อมหลังไรเดอร์ ลูกค้าทำลายร่างกายไรเดอร์ ไรเดอร์ไม่ถูกใจ เออ แตกหนึ่ง ลูกค้าทำไรไรเดอร์ไรเดอร์บุกส่งถึงหน้าบ้าน medic help medic help medic help thank you พยาบาลไรเดอร์ทำหน้าที่ได้ดีมาก โทษทีครับ ลูกค้าจะทำร้ายไรเดอร์ไม่ได้นะครั
Strategic beacon ready to deploy.
บ ถึงลูกค้าจะโกรธเกลียดไรเดอร์ขนาดไหนลูกค้าก็ทำร้ายไรเดอร์ไม่ได้นะครับ โอ้โหเต็มเลย ลูกค้าครับพัสดุมาส่งครับลูกค้า ลูกค้าอย่าดื้อได้ไหมครับ พัสดุมาส่งครับลูกค้า ลูกค้าซุ่มโจมตี ผมโดนลูกค้าตุ๋ย เมื่อลูกค้าทำร้ายร่างกายไรเดอร์ได้ ไรเดอร์ก็จะไม่ยอมลูกค้าเหมือนกัน ผมจะไปเกิดจุดด้านบน ผมจะไปด้านบนผมจะฉีกซ้ายไปส่งลูกค้า ไปส่งพัสดุให้ลูกค้าจากด้านหลัง
Allied troops launching an assault on objective Delta one.
หัวแตก ลูกค้าหัวแตก เออ แม่งตุ๋ย ผมโดนลูกค้าตุ๋ย Help me กูอยู่นอนอยู่นี่กูนอนอยู่ หมา help me
Allied troops launching an assault on objective Delta two.
ตอนนี้เรากำลังยึดสาขา ดีวัน แล้วเขายึดสาขาดีวันแล้วทุกคน
Neutralized objective Delta one.
Strategic beacon ready to deploy.
Objective Delta one is ours.
โอเคเรายึดสาขาดีวันแล้วทุกคน
The enemy has captured Objective Delta two.
โอ้ ลูกค้าครับรอพัสดุไป ลูกค้าผมส่งพัสดุให้ลูกค้าสองคนละ
Roger that. Artillery barrage incoming.
เฮ้อ สวย จุกอีตรงนี้เลย
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอเค
Victory in sight. They can't hold much longer.
โอเคส่งพัสดุให้ลูกค้าไป ว้ายไม่มีที่ไม่มีกำบัง ไม่มีกำบัง สัมผัสได้ว่าลูกค้าอยู่แถวนี้ โทษทีนะครับลูกค้า ลูกค้าดีใจกับพัสดุจัดเลยทุกคนลูกค้าเป็นลมเลย บึ้ม สวยครับสวยครับ เออ แม่งเอ้ยโดน โดนข้างบนสอยทุกคนผมโดนข้างบนสอย โดนลูกค้าซุ่มยิง ระเบิดมาอีกลูก ไป
Guided missiles launched.
Smoke barrage ready.
บึ้ม โอเค ส่งพัสดุให้ลูกค้าไปสองคน สวัสดีครับหมอ
You're almost there.
อือหือ ผมตรงหน้าหลังเลยทุกคน ผมโดนหน้าหลัง ผมโดนลูกค้าตุ๋ย เอาเหลืออีกร้อย ร้อยหกสิบ โอเค เพื่อนตั้งจุดแล้ว ไป let's go เราก็แค่เหลือวิ่ง จิ้ม เออ ลูกค้าแม่งโยนระเบิดแล้วใส่แล้วทีเดียวแล้วตายไปเกือบครึ่งเลยทุกคน แม่งเก็บระเบิดไว้ใช้ครั้งสุดท้าย ไม่นะ ไม่นะ เราจะยึดสาขาแพ้ทุกคน เราจะยึดสาขาแพ้ เออ โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ เกม Sea of Thieves นั่นเองนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Conwip Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะ บาย